ผมคาถาให้แซมก่อน
อันนี้เหรอ อืม
นะโม
ซอยนั้นปะซอยด้านหน้ามึง
พะโมบังตา
ซอยนี่เหรอ
เออ
7, 6, 5,
เจ้า
นี่ไง
เออ
จนมาเห็นกับตา
ไม่งั้นมา
เป็นคนหาอีกแหละ
เปิดมาก็เป็นคนหาอีกเหรอ
มาผมจะได้แอบเป็นอะไรโอ้โห
เฮ้ยเอาไปสุ่มใหม่เฉย
มา
โอ้โห
โอ้พี่ชาย
มา แตกละ
อันนี้ได้อยู่
โอ้โหนี่ผมจะไปแอบตรงไหนวะเนี่ย
มาลงพี่ขอไม่เยอะพี่ขอสัก 4ตัวแล้วกัน
เดี๋ยว หาที่แอบที่มันดีกว่านี้ โอ้โหอยู่ตรงไหนก็เกะกะวะ
เนียนพี่ตรงนี้ต้องไอ้ถ้าเป็นของอันนี้ต้องอยู่มุม
ออกจากชีวิตเข้าไปเลยดีกว่า
นี่
จนมาเห็นกับตา
ไม่ทันอะ
หัวใจมันเจ็บ
โอ้ใครเนี่ย
ซี
โอ้โห
โอ้
บ่มีบ่เงียบ
ด่านนี้ยากว่ะ
จบ
แอบไม่ทันอะ
นี่
ด่านนี้ไม่ยากพี่ถ้าพี่เห็นของแต่ละคน
ยัง ถ้าพี่หาที่แอบไม่ได้พี่วิ่งวนพี่เชื่อผม
เออวิ่งวนมันโกงอะดิ
มันไม่โกงมันวิ่งไวกว่าคนหามันจะวิ่งไวกว่า
ประเด็นก็คือผมจะแอบ
เขาไม่เห็น
ตรงนี้
เขาไม่เห็นบิ๊กแมนเขาไม่เห็นเขาไม่เห็น
เฮ้ยภาพแอบเป็นอะไรวะ
เขาไม่เห็นบิ๊กแมน
ฮะ ผมเหรอ
เป็นดอกไม้
เป็นรถบ้า
เอ๊ะอะไรมันเนี่ยคนนอกสายตาไง
อ่ะเรียบร้อย
โดน
เรียบร้อยอลิสาตาย
เราไม่
จนมาเห็นกับตา จนว่าใจมันเจ็บ แล้วขอกราบสวัสดีเพื่อนรักนักซ่อนแอบทุกคนทุกท่านนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่เกมซ่อนแอบนะครับผมสตีฟล็อกแปะเดินนานนะครับผมตอนนี้เราก็เข้ามาในส่วนของการซ่อนแอบนะฮะผมได้แอบเป็นสิ่งนี้นะครับผมยังไงก็กดไลค์กันก่อนครับเป็นกำลังใจและ
คุยว่าชั่วโมงกว่า
แอบอะไรอ่ะ
รับชมความบันเทิงของเรา
ใครนะ
ได้ยินเสียงที่ไหน
ดังซุปเลย
ฮะ
อะไรอ่ะ
ได้ยิน ซึบตรงไหนเมื่อกี้
ตรงนี้พี่ตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้
เฮ้ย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 
ฮะ
เออจุกจุกจุก จุก
นู้นไปทางนู้นดิ
จุก
ของกูก็ใหญ่ไม่น่าจูเท่าไหร่อ่ะ โอ้โหไอ้เหี้ยไม่ต่างกันเลยกูยอมตาย กูยอมตายก็ได้
บิ๊กแมนแบกแล้ว
จนมาเห็นกับตา
โอ้โห
ใจมันเจ็บ
โอ้โหพี่จ๋า
นี่เพลงนี้ขึ้นเลยโอมสิทธิเลยเพลงเนี้ย
พี่จ๋าแบก หนักๆเลยอะ
โอมสิทธิ
ของนี้ต้องโอมสิทธิแล้ว
จนมาเห็นกับตา
ให้ลูกมีคนรักคนเมตตา
จนใจมันเจ็บ
ถามจริงๆ
เฮ้ยพระพุทธคุณ
ถามจริง
ไอ้เหี้ยโคตรใหญ่ เฮ้ยพิงแมนว่ะเอาว่ะน้องชายความหวังหนึ่งเดียวของหมู่บ้านเราเว้ยพิงแมน
กี่ที่แล้วไม่เห็นแล้วไม่มีใครเห็นแล้ว
ใช่ใช่ใช่เดี๋ยวผมลงคาถาให้ พุทธังกำบังธรรมังกำบัง
ก็
แปลว่าบิ๊กแมนมันเล็กใช่ไหมเนี่ย
สังฆังกำบัง
พี่แซมตอนแรกอะผมอยู่บนหลังคาเดียวกับที่พี่โดดไปโดดมาแล้วผมก็วิ่งวนนะ ผมอยู่บนหลังคาเลย
ตอนนี้เรามาลุ้นพิกแมนกันครับว่า
จะไปหาไหนวะเนี่ย
พิกแมนจะอยู่รอดปลอดภัยได้ถึง40วินาทีที่จะถึงนี้หรือไม่
มันรอดถ้ามันไม่ออกไปจุก
ผมกับพี่อาร์ตอยู่ข้างกัน
เอ้าอันยังอยู่เหรอตายแล้วไม่ใช่เหรอ
ไม่อยู่แล้วตอนแรกอะ
ตอนแรกไง
อ๋อตอนแรก
โอ้ย
เฮ้ย
โอ้ย ช็อตปาฏิหาริย์
เฮ้ย
น่านะ
ช็อตปาฏิหาริย์ช็อต
ไม่น่านะ
เฮ้ย
ดิจิตอลดิจิตอลไง
นี่ไงคาถาพี่ไงน้องชายใช้ได้ผลเสมอ
ไอ้อะผมว่าคาถาพี่ใช้ไม่ได้เสื่อมเว้ย
เอ้ยไม่เสื่อมไม่เสื่อมใช้ได้
ไหนวะ
ช็อตปาฏิหาริย์
เฮ้ย
โอ้ย
เฮ้ย
พี่ชาย
โอ้โหยาบัง
พุทธังไงพุทธังธรรมังสังฆังไง
โอ้โห เฮ
คือเมื่อกี้ปืนมา
โอ้
้ย
ตรงๆเลยอะแต่ไม่โดน
คาถานี้ได้สุดยอดอยู่แล้วน้องชายพี่ จนไม่เห็นกับตา
คาถาอะไรวะ
ว่าใจมันเจ็บสีหัวพี่มองเย็น
ก็ต้องจัดการในคนใช้คาถาก่อนนะเพื่อน คาถาเขาแรงนะ
เอามือเอากูเหรอ เอามาดิมาดิ
<laughs>
เฮ้ย ใจเย็นๆคาถามันอาจจะใช้ได้แค่ครั้งเดียว
เฮ้ย มึงเก็บอาจารย์ไว้ที่หลังเว้ยมึงเก็บลูกศิษย์ก่อน
โอเคโอเคเดี๋ยวเอาไปพ่นให้ลูกศิษย์ใช่ไหม
เออเดี๋ยวเขาไปพ่นให้ลูกศิษย์ไง
เฮ้ย
ไอ้เหี้ยกูแอบตรงไหนดีวะ
แต่ถ้าอาจารย์ใหญ่ไปก็เก็บอาจารย์ก่อนนะ
กูว่าอาจารย์ดูจะส่งอาจารย์ไม่น่ารอด
นี่น่าจะผอด้วยว่าอาจารย์ใหญ่เนี่ย
อุ๊บ อุ๊ยชุบ
อาจารย์ไม่มีที่แอบ
เฮ้ยไหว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 ตึงอยู่ตึงอยู่ ตึงตึงตึง
แอะ
ตึงตึงตึง เออโอ้โห
อ้าวอาจารย์
แอะ แอะ
อาจารย์
จนเห็นกับตา
จนไม่เห็นเขาตา
เฮ้ย มา
อ่ะไหนนาวิกเฮ้ยนาวิกใช้ได้นะ
แบกอยู่แบกอยู่
ใช้ได้ใช้ได้ใช้ได้ ระดับความเนียนแล้วผมก็ให้ออก7 เต็ม 10นะครับ แซมดอสัน อันไม่สาเหลือใครเนี่ยเหลือมาโลน
เพราะผมจำได้แบบนี้ไม่มีถัง
เหลือมาโลนกับแซมดอสันวะ
โอ้เก่งเกิน
เดี๋ยวเรา stage 2
เฮ้ย
โอ้ยไม่เห็น
พูดเป็นเล่นนะ
แม่เป็นแผนจัด
คาถาบังตานี่มันสุดยอด
พูดเป็นเล่นพูดเป็นเล่น เดี๋ยวผมลงคาถา
อยู่แถวนั้น
อันนี้เหรอ
ให้แซมก่อน นะโม
ซอยนั้นปะซอยด้านหน้าผม
พระโมบังตา
ซอยนี่เหรอ
เออ
7, 6, 5,
เจ้ามา
นี่ไง
เออ
จนไม่เห็นกับ
ไม่งั้นเพิ่มมา
ไอ้เหี้ย
ตา
คือตอนแรกอะเขาไม่รู้แล้วนะพอเขาเดินหนี เฮ้ยแต่ละคนเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยนี่คือรู้แล้ว
แม่งซอยนั้นจริงเพื่อน
มาลดมาลด
โอ้ย
มาลดเดี๋ยวลงคาถาให้เดี๋ยวลงคาถาให้เดี๋ยวห่วง
ก่อน
เฮ้ย
เดี๋ยวลง
มันมีเฮ้ยอ่ะแสดงว่ามันใหญ่อยู่เพื่อน
ว่า
ของมันใหญ่กว่าปกติ
ไม่
มันมีเฮ้ย
เดี๋ยวลงคาถาให้
อยู่ที่ไหนอยู่ที่ไหน
กูยังไม่ทันได้ลงคาถา
อะไรวะ
มันเป็นรถ
เลยมึงก็ตายเลย
มันเป็นรถ
เนี่ยรถก็มีไว้ขี่ไงมีไว้ขับไงไม่ขับ
อืม
โอ
เล่น
้
มาเกาะเอวพี่สิครับเรามาโยกมาโยก
โอ้โห
พี่แซมเป็นไรอ่ะ
ที่อันตรายที่สุดคือที่ที่ปลอดภัยที่สุด
จริงผมเห็นด้วย
นี่
มาโล
กูแอบอยู่ข้างหลังเขาเนี่ยแหละ
เออ ผมเห็นด้วยพี่
อันนี้ไม่ใช่เหรอ
ข้างหลังไหน
ข้างหลังเหรอ
ไหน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 หลอกกระเป๋าหลอก
ฮึบ
เออ
ไม่ได้หลอก
กระเป๋า
อันนี้จริงอันนี้
ตรงนี้หรือเปล่า
จริงๆพี่เป็นอันเล็กมากแบบ
จริง
ตรงนี้หรือเปล่า
เล็กมากๆอ่ะ
นี่
นี่อันนี้จริงๆอันนี้จริง
ตรงนี้หรือเปล่า
จำแบบมะเขือได้ไหม
อันนี้หรือเปล่า
เออแบบรอบนั้นอ่ะ
โอ้โห
ตรงนี้หรือเปล่า
แบบนั้นเลยเหรอ
ตรงนี้หรือเปล่า
โนโนเช็คอิดทุกอิด
เอา
ตรงนี้หรือเปล่า
คุณไม่เชื่อผมไงเทพจ๋าคุณวิ่งมาแล้ว
ผมไม่เชื่อ
อ่า
ตรงนี้หรือเปล่า
โอ้ย
ผมเป็นพยานให้พี่
เนี่ยอย่าง น้อยก็ดึงเวลาเขาได้สักหลายวินะ
อะไรนะพี่แมน
ไม่อยู่เหรอ
ผมเป็นพยานได้พี่ว่าเทพแซมอยู่งั้น
เป็นพยาธิโอ้โหไอสัตว์กินยาถ่ายพยาธิเลยนะ
หลอกเหรอ
ตรงนี้เปล่า
เช็คเช็ค
ตรงนี้เปล่า
เนี่ยแล้วเราก็ระแวงไปเรื่อยเช็คมั่วหมด
ตรงนี้เปล่า เฮ้ยอันนี้ไม่ใช่อันนี้ไม่ใช่
เฮ้ย
ตรงนี้เปล่า
ตึงๆว่ะตึงๆ
วงกงยุงกงที่โชว์ช่างไทยผมไม่ได้
10,
พี่
เคยชม
9,
แซม
กลัวพลาด
8,
ฮะ
จับมือผมนะเราจะผ่านตอนนี้ไปด้วยกัน
7, 6, 5,
อ้าว
4,
แล้วจะผ่านไปไหมเนี่ย
3, 2, 1.
เพราะว่าผมเชื่อ
เราจะผ่านตอนนี้ไปด้วยกันพี่ชาย
เพราะว่าผมเชื่อ
เราจะผ่านจุดนี้ไปด้วยกัน
โอ้โหกูว่าถ้ากูเปลี่ยนปุ๊บกูไม่ผ่านแน่ๆเลย
ผมจะสังเกต ผมจะสังเกตอยู่ตรงนี้
จ่าอยู่มุมไหนวะ
หลังคา
ว่ามีใครเปลี่ยนแปลงอะไรหรือเปล่าเฮ้ย
จนบ่เห็นกับตา <laughs> ใช่ไหมเจ๊
เพื่อใจว่าเจ๊
อยู่ไหนกันวะ
กูยังรอ
ได้อยู่
จนมาเห็นกับตา
ไหวอยู่ ยังไหวอยู่ยังไหวอยู
จน่มาเห็นกับตา
คุณก็ทำได้แค่ยิงผมอ่ะคุณไม่ทันยิงหัวใจเขาได้หรอก
เจ๊มึงก็ได้แต่คลองบอลละมึงคลองใจเขาไม่ได้หรอกจนมาเห็นกับตา
อย่างน้อย
จนมาใจมันเจ๊
1,000 เหรียญก็ช่วยชีวิตกูได้
โอ้โหถึงขั้น เปลี่ยนเลย
โอ้โหไม่เปลี่ยนไม่ได้พี่เป็นอันเริ่มเทิมเลยพี่ต้องยอมเสียตังค์
เออ
เหลือสองอ่ะอ้วน
สายเปย์เท่านั้น
อ้วนไม่เจอใครเลย
ที่อยู่รอด และปลอดภัย
เอ๊
อ้วน
บนหลังคาหรือเปล่าวะ
พี่จ๋าผมไม่ได้อยู่หรอกตรงนี้ไปเถอะ
พิกแมน
บอกเลยนะเขายังอยู่กันที่เดิมไม่เคยเปลี่ยนแปลง
อ้วนพยทำไมไม่เปลี่ยนนะแรง
ไม่รู้
30 seconds
เดี๋ยวฟันก็ผุ
เพราะว่าแปรงยังใช้ได้อยู่
remaining.
ทำไมถึงไม่เปลี่ยนแปลง
เฮ้ยอันนี้ไม่ใช่เหรอ
กระแปลงบอกว่าไม่เปลี่ยนใจเขาหรอกวะ
เฮ้ย
Yeah, boy.
จนมาเห็นกับตา
จนไม่เห็นกับตา
จนมาใจ
จนไม่เห็นกันนะ
1,000 ก็ช่วยอะไรคุณไม่ได้
นี่แน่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 
10 seconds remaining.
ในนี้หรือเปล่าวะ
9,
รอดพิกแมนอีกแล้ว
8, 7.
นะโมพุทธายะ
เย้
จนมาเห็นกับตา
กูรักนักหาวะ
ได้ว่ะ โอ้
โอ้โหแอบไงอ่ะ
อันนี้ใครเนี่ย
แอบไงอ่ะ
30 seconds remaining.
แอบไงอ่ะ พี่ชายผมแอบไง
พิกแมนมันมีที่ให้เราเสมอน้องชายจำพี่คำพี่ไว้
มัน ไม่มีพี่สำหรับอันนี้มันไม่มี
มันต้องมีที่ให้เราเสมอน้องชาย
มีมองเย็บ
เอาเว้ย
หัวใจให้
ถ้าไม่เป็นเรือถ้าเป็นเรือกูหาได้หมดแหละ
10 seconds
กูไม่ใช่เรือเพื่อน
9, 8,
เป็นไรวะ
7, 6,
แอบเป็นไร
มึงยิงกูเลยปะ
3, 2,
กูพูดกันได้มึงยิงกูเลย
1.
อ่ะประมาณนี้ละกันผมจะประมาณนี้ละกัน โอ้โหอนุสาสุดยอดสุดยอด สอดไส้ช็อกโกแลต สอดไส้ครีมสอดไส้ช็อกโกแลต
สอดไส้สอดไส้
ตอนนี้นาวิกเบสครับตอนนี้เรามาดูนะครับนาวิกเบสครับเจอม็อบ
โอ้ ช่วยด้วยครับ
เรียบร้อยไปแล้ว
พิกแมนมันน่าสงสารจัด เอาแล้ววะ
เนียนเหรอวะ
ขุดไปอยู่ตรงไหน ขุดไป โดดไป โดดไป เฮ้ยแซมโดดสูงจังวะ
มันมีด้วยเหรอ
โอ้โห คุณไปเรียนมาวัดไหนวะเนี่ย
ฮะ วัดเซาลินนี่แหละ
โอ้โหนี่วิชาตัวเบากระโดด2 step บนฟ้าด้วย
พี่เป็นไรพี่เป็นอาทิตย์เหรอ
เป็น
อะไรอะ จนบ่เห็นกับตา
อยู่ไหนวะ
สอดทรงสอดไส้อะไร
ไอคนเป็นอาทิตย์อะคือไอมาโลน
อะไร
มาโลนเป็นอาทิตย์
โอ้
ก็พูดไปเรื่อย
พี่อะเป็นอาทิตย์อันเล็กของมันอันยาวเลย
เดี๋ยว
ฮึบ
เอาละ ถ้ามันใหญ่
แหม setting เกมไปอะ
โอ้ตาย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 กูตายแน่กูตายแน่
มันควรมาอยู่ตรงนี้เหรอไอตัวทีตรงเนี้ย
เอาเลยเอาเลย
สัตว์น้องชายหมุนหมุนด้วย ที่รักที่รักที่รักจุกไว้ที่รัก
เชื่อผมนะหมุนไปไม่เชื่อ
ที่รักที่รักใช่ใช่ใช่นั่นแหละที่รักหนีหนีหนี เฮ้ยอย่างน้อยๆก็ได้วะ10 วิ
จนไม่เห็นก็
มาลอง เราคอมโบอาทิตย์คู่กันน้องชาย
มันไม่ใช่ของบอที่เลิกดิตอนเนี้ย
เฮ้ย
อยู่ไหน
เฮ้ยมาลนเฮ้ย แบกจัดแบกจัดนี้แบกจริง
ซุปเปอร์แบก
โอ้ของจริงเลยมาลนของจริงเลยแต่กูเนี่ยของอะไรเนี่ย
ของแท้
ของอะไรเนี่ยกูเนี่ย
อยู่โซนไหน
ผม พี่ก็อยู่โซน Southeast Asia ไงน้องชาย
เอาโซนเดียวผมมาทั้งนั้นนะ
โซนเดียวกันโซนเดียวกัน
เทพจ่าแบบตั้งค่าเลย
ตั้งค่าเหรอวะฟัน
ตั้ง
ตั้งค่าตั้งค่าเลย
ติ้งอ่ะ
ถ้าจะกด
Setting
ถ้าจะ setting อ่ะน้องชายน้องชายต้องกดที่พี่บอกแค่นี้แหละ จนไม่เห็นกับตา
กูขอแม่นๆแล้ว
จนใจ เอ้าไอ้ภาพมึงจะ setting เหรอวะ
ก็ผมจะ setting ไง
ไอ้เหี้ยจะปรับภาพเหรอวะ
เออภาพมันชัดเกิน
อนุภาพเจอเขาที่ไหนอะ
ตั้ง
ผมเจอบนหลังคาพี่หลังคา
มึงก็หาได้แต่กูอ่ะ
น่าจะอยู่ใกล้ๆกันอะ
มึงหาเขาไม่เจอหรอก
เออไอ้เหี้ยเขาทิ้งผมไปแล้วผมหาเขาไม่เจอหรอก
จดว่าเห็นกับตา จนว่าใจว่าเจ็บ
6, 5, 4,
สีบังมีมองเย็บ
2, 1.
ใจ
นี่ไม่ใช่เหรอวะ โอ้โหฝั่งนู้นนะพี่
โคตรไก่
โอ้
มันเป็นคอมแอร์
โอ้โห
ติดเบี้ยวเลยนะ
มันเนียนอยู่นะ
เมื่อกี้ไปดูแล้วแต่ไม่ได้สังเกตตรงนั้น โอ้โห จนว่าเห็น
โอ้โหมันก็
จนว่าเห็นกับตา
ต้องยอมเสีย
ไปไหนดี
พิกแมนกับมาหลอดด้วยมาโลนมาหลอดอะไรเหรอ
มาหลอด
กด ulti โดดมันเลย
เฮียปาด true damage ได้แต่มา
ปาด true damage จัดกด skill ของดูดโล
10 seconds remaining. 9, 8, 7, 6, 5,
แล้วพิกแมนหาสองตาติด
2,
สองถูกแล้วพี่ชาย
อ่ะไปพิกแมน หาอะไรน้องชาย ชุบอะชุบอะชุบ อะชุบ อะชุบ
แบบ
มึงเป็นเหมือนกูปะมึงถามแค่เนี่ย
คล้ายๆกัน
มันไม่มีที่ไปอ่ะ มันเนียนอ่ะ
อันนี้มันกล้องแห่งความตายชัดจับใครตายคนนั้น
กล่าวว่าเออพิกแมนมันโดดข้ามไปแล้วกูจะวิ่งหนี
คุณผู้ชมว่าผมรอดไหมครับ คอมเมนต์คำว่ารอดถ้าคุณคิดว่าผมรอดคอมเมนต์ว่าไม่รอดถ้าคิดว่าผมไม่รอดนะครับ
โอ้โหไม่โหถ้าคุณไม่รอดคนอื่นก็คงไม่เหลือ
แล้วก็ช่วยกันกดไลค์นะครับคลิปนี้ขอ 1,000 ไลค์นะครับเราจะได้มาคลิปสนุกๆแบบนี้เฮฮากันอีกอยากดูเกมอะไรคอมเมนต์บอกเราไว้ได้เราอ่านทุกคอมเมนต์เลยนะครับผม
จะได้ยาวๆหน่อย
อย่างน้อยๆได้อีก2 นาทีก็ได้โฆษณาอีกตัวนึง
โอ้โห
อะไรเอ่ย
เป็นอันเดิมจุดเดิมด้วยโคตรมันแหละ
พี่แมนพี่แมนอะไรเอ่ย มีสามมีสามมีสอง
เออตั้งแต่คลิปที่แล้วแล้วยังไม่
มีหนึ่งมีหนึ่งอะไร
3, 2,
ผมเป็นตัวเลือกพี่
เย็ดแค่ จำไม่เห็นกับตาจำหน้าใจมันเจ็บสีบะมี่มองเยี่ยม เจอคลิปต่อไปครับไปละบ๊ายบายจุ๊บ สวัสดีครับผม